สมาธิถ้าเรา ทำได้ดี ทำสม่ำเสมอ รู้ลมหายใจสม่ำเสมอเป็นปกติเนี่ย เราก็จะสามารถเข้าถึงปฐมฌานได้ทุติยฌานตติยฌาน จตุตฌาน สมาธิ มีสมาธิสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะเนี่ย ก็คือสามารถที่จะ คือเป็นได้ทุกขณะ นะทุกขณะที่เราประพฤติมรรคมีองค์8เนี่ย ก็ชื่อว่าเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ เราเห็นการเกิดดับเรามีใจจดจ่อตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียว เช่นมีการทิ้งความคิดอกุศลอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นสัมมาสมาธิละสัมมาสมาธิอันนี้ที่ยังไม่ขึ้นถึงปฐมฌาน ที่ยังไม่เข้าสู่ปฐมฌาน แต่เพียงพอต่อการหลุดพ้น พระองค์ก็จัดว่าเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ เป็นกลุ่มทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติลำบาก นะสำเร็จเร็ว เป็นกลุ่มทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญาปฏิบัติลำบากสำเร็จช้า สำเร็จเหมือนกันมีทั้งเร็วทั้งช้า ความเร็วความช้าในปฏิปทาที่ ปฏิบัติลำบากเนี่ย แล้วจะสำเร็จเร็วหรือช้านั้นขึ้นอยู่กับอินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ขึ้นอยู่กับอีก5ตัวนี้ ถ้าเป็นสุขาปฏิปทาเนี่ย จะเป็นผู้ที่เข้าฌาน1 2 3 4ได้ ผู้ที่เข้าฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ตอนนี้ฌาน1 2 3 4นั้น มีคุณสมบัติอย่างไรรู้ได้อย่างไรว่าเราเข้าถึงแล้ว ให้สังเกตในสิ่งที่พระศาสดา ให้เราสังเกตคือ อารมณ์อะไรมันดับลงไป นะเราดับอารมณ์อะไรอะไรได้ เช่นว่า ดับกามสัญญาได้ นะหรือดับอกุศลวิตกอกุศลวิตกทั้งหลายเนี่ยการพยาบาทเบียดเบียนถ้าเราวางได้ละได้ แล้วเรามี วิตกวิจาร วิตกวิจารก็คือการคิดใคร่ครวญในเรื่องธรรมะ อย่างที่พระองค์บอกว่าถ้าเธอจะวิตกให้วิตกว่านี้คือทุกข์นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ วิจารก็คือใคร่ครวญต่อวิตกเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่องอริยสัจสี่ขึ้นมาแล้วก็ใคร่ครวญว่าทุกข์คืออะไรเหตุเกิดคืออะไร ความดับคืออะไรวิธีดับคืออะไร หรือใคร่ครวญในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ใคร่ครวญโดยความเป็นธาตุว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำไฟลม หรือวิญญาณเนี่ยก็เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไร นะเป็นธาตุรู้เป็นธาตุที่ เกิดดับอยู่ตลอดเวลา หรือพิจารณาโดยความเป็นอายตนะวิตกวิจารขึ้นมาอย่างนี้ ใคร่ครวญแล้วเห็นตามความเป็นจริงเกิดปิติเกิดความสุข จิตตั้งมั่น อันนี้เป็นปฐมฌาน พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่ามหาราชะ เมื่อภิกขุนั้นมองเห็นนิวรณ์ทั้งห้าเหล่านี้ที่ตนละได้แล้วอยู่ ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อปราโมทย์เกิดปิติย่อมเกิด กายของผู้มีใจปิติย่อมสงบระงับ กายของ ผู้มีกายสงบระงับย่อมเสวยสุข จิตของผู้มีความสุขย่อมตั้งมั่น ภิกขุนั้นเพราะสงัดจากกามและสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย จึงบรรลุ ฌานที่หนึ่งซึ่งมีวิตกวิจารมีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เธอปะพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่ว ชุ่มรอบเต็มรอบ ด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกนั้น ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกนั้นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ปิติมันจะเกิดทั่วร่างกายของเรา พระองค์อธิบายตัวปิติอันเนี้ยด้วยอุปมา ไม่ได้อธิบายว่ามันจะมีอาการอย่างไร นะ แต่พระองค์จะใช้อุปมาแทน พระองค์บอกว่ามหาราชะ เปรียบเหมือนนายช่างอาบก็ดี หรือลูกมือของเขาก็ดีเป็นคนฉลาด โรยผงที่ใช้สำหรับถูตัวในเวลาอาบน้ำ ลงในขันสำริดแล้ว พรมน้ำหมักไว้ ครั้นเวลาเย็น ก้อนผงออกยางเข้ากันซึมทั่วกันแล้ว จับกันทั้งภายในภายนอก ไม่ไหลหยดฉันใด มหาราชะ ภิกขุ ประพรมกายนี้ให้ ชุ่มทั่วชุ่มรอบ เต็มรอบด้วยปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอ ที่ปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีฉันนั้นเหมือนกัน อันนี้มันก็จะไปทั่วร่างกายของเรา ด้วย การที่เราเนี่ยวางอารมณ์ ละอารมณ์ที่เป็นอกุศลทั้งหลาย แล้วเราก็ใคร่ควรทำ ที่เป็นอริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท นะเป็นธาตุเป็นอายตนะอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้ นะหรือใคร่ครวญในข้อธรรมแต่ละอย่างดังที่กล่าวมานี้เนี่ย แล้วเราเข้าใจเกิดปิติ เกิดความสุข ลักษณะ อาการอย่างนี้ พระองค์เรียกว่าปฐมฌาน จัดเป็นสัมมาสมาธิ ในอริยมรรคมีองค์8เนี่ย พระองค์ตรัสสัมมาสมาธิก็คือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน ปฐมก็คือ1ทุติคือ2ตติคือ3จตุตคือ4ก็คือฌานที่1ฌานที่2ฌานที่3ฌานที่4ดังนั้นนี่คือข้อธรรมที่เราละได้และข้อธรรมที่เรามี ข้อธรรมที่เราละได้และข้อธรรมที่เรามี ข้อธรรมที่เรามีก็คือ มีวิตกวิจารปิติสุขอันเกิดจากวิเวก เราหลีกออกจากบ้านจากเรือน มาท้องถ้ำชะเง้มผาป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลอมฟางเรือนว่าง โคนไม้ เข้ามาในป่า เราก็นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก ถ้าไม่เข้าถึงปฐมฌานแล้วแต่จิตยัง พอใจอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก รู้อยู่แค่นี้ได้ไหม ก็ได้ เป็นความตั้งมั่นของจิตเหมือนกัน แล้วคอยเห็นการเกิดดับ คอยเห็นการเปลี่ยนแปลงของมันว่าจิตที่รู้ลมอยู่เฉยๆเนี่ยดูซิมันอยู่ตลอดไหม ถ้ามันไม่ตลอดเนี่ยมันหลุดไปรับรู้เรื่องอะไร เช่นไปคิดเรื่องอดีต ขณะที่คิดนั้นเนี่ยเราลืมลมหายใจละ จิตไม่รู้ลมละ ไปรู้ความคิด วินาทีนั้น <coughs> วิญญาณปฏิทิตัง นะในความคิดตรงนี้ในอารมณ์อันนี้ วิญญาณดับจากการตั้งอาศัยในลมหายใจไปละ วิญญาณดวงใหม่เกิดขึ้น ในอารมณ์อันใหม่ รับรู้ว่าขณะเนี้ย กำลังมีความคิดนี้ขึ้นมา เรามีความรู้ตัวรู้ว่านี่ไม่ใช่ลมหายใจรีบละรีบทิ้งแล้วกลับมารู้ลม วิญญาณดวงที่รู้ลม วิญญาณดวงที่รู้ความคิดก็ดับไป แล้ววิญญาณ สัตว์ก็มาเกาะวิญญาณดวงใหม่ที่กำลังกลับมารู้ลมหายใจครั้งหนึ่ง ดังนั้นจิตจะมีการเกิดดับอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา นี่ก็เป็นความจริงของจิตที่ พระศาสดาได้อธิบายเอาไว้ เพื่อให้เราเนี่ยเข้าไปเพ่งพิสูจน์ว่าจิตเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงไหมมันเปลี่ยนแปลงจริงไหมมันเปลี่ยนเร็วไหมเร็ว มันเปลี่ยนจริงไหมมันเปลี่ยนจริง เวลามันเปลี่ยนเนี่ยอารมณ์หนึ่งหายไปใช่ไหมอารมณ์ใหม่เกิดขึ้นใช่ไหมใช่ เคยรู้ลมหายใจก็หายไป ไม่ได้เคยคิดก็เริ่มมีการคิด พอคิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็ไม่ได้มีกำลังทิ้งทีเดียว บางทีก็คิดต่อไปสักพักหนึ่ง รู้ตัวมาก็ทิ้ง แล้วกลับมารู้ลม เนี่ย การที่เราทำแค่นี้เราจะเห็นว่า จิตหรือผู้รู้เราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงที่ตั้งขององค์ความรู้ เดี๋ยวมาตั้งในความคิดเดี๋ยวมาตั้งในรูปคือลมหายใจ เดี๋ยวหลุดไปตัวความคิดอีกละเดี๋ยวกลับมารูป เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้ ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้วอยู่กับลมคอยเห็นอย่างนี้เกิดดับก็เพียงพอละ ชื่อว่ากำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ ลมก็เป็นส่วนหนึ่งของรูป รูปดับนามเกิด พอดึงกลับมาลมนามดับรูปเกิด หลุดไปอีกรูปดับนามเกิด พอดึงกลับมานามดับรูปเกิด ดังนั้นนามรูปจะเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเลย ต่อไปเราก็จะเข้าใจว่า ไม่ว่ารูปหรือนามก็ตามมีลักษณะของความเป็นอริยสัจสี่ที่เหมือนกันคือมีสมุทัยเกิดมีนิโรธคือดับอันนี้แหละที่พระองค์ตรัสว่าธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏ เมื่อจิตเราตั้งมั่นแล้วเนี่ยอยู่กับลมหายใจเข้าออกปุ๊บ ธรรมทั้งหลายปรากฏแล้ว คือสัจจะความจริงทั้งหลายมันจะปรากฏ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่เที่ยงมันแปรเปลี่ยน แล้วสิ่งหนึ่งจะดับไปสิ่งใหม่จะเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งดับไปสิ่งใหม่เกิด เกิดดับอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าใครสามารถ มีกำลังสมาธิได้มากกว่านั้นก็จะเข้าถึงปฐมฌาน ดังนั้นจะเข้าถึงปฐมฌานเราก็ต้องใคร่ครวญทำ ละอกุศลได้ละ ออกมาได้ความวิเวกหลีกเล้นอยู่ผู้เดียวโคนไม้ท้องถ้ำเชงเงื้อมผาป่าช้าป่าช้าที่แจ้งลอมฟาง นั่งสมาธิเสร็จปุ๊บรู้ลมหายใจเข้าออกจนกระทั่งได้ปฐมฌาน คิดใคร่ครวญทำ วิตกวิจาร เกิดปิติเกิดสุขเป็นปฐมฌาน ปฐมฌาน น่ากลัวไหมไม่ต้องน่ากลัว ต้องบอกว่าเป็นสุขที่ไม่ควรกลัวเสพมากทำมากเจริญมากได้ เพียงแต่ว่าไม่ให้ติดมัน การติดคืออะไรการติดคือการพอใจในรสอร่อย สุขอันเกิดจากสมาธิ เสพมากทำมากเจริญมากได้ไม่ควรกลัว แต่ถ้าติดมันมันยังไม่ใช่นิพพานเราจะไปพอใจอยู่แค่นั้น ดังนั้นพระศาสดาก็เลยให้เราอะวางความพอใจ วางความพอใจในปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน อากาสาวิญญาอากินเนวสัญญา สัญญาเวทิตคือให้วางความพอใจในโลกทั้งปวงเลย วางหมดเวลาได้ปฐมฌานแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือพยายามเห็นการเกิดการดับ เห็นการเกิดดับในปฐมฌาน ตัวปฐมฌานเองก็เกิดดับ และธรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มีอยู่ในปฐมฌานนั้นก็ยังเกิดดับอยู่ ทีนี้มาข้อต่อไปพระองค์บอกว่ามหาราชะข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุฌานที่สอง ดังนั้นถ้าเราเนี่ย เห็นโทษของวิตกวิจารรู้ว่ามันมีความเกิดและมีความดับไปเป็นธรรมดา เราก็วางวิตกวิจาร ละอกุศลได้แล้วนะการพยาบาทเบียดเบียนวางได้แล้ว แล้วมาเกาะอยู่กับลม การขนส่งต่างๆอะไรดีขึ้นก็ มาเลย เราก็สังเกต ดู จิตมันส่งออกไปทางไหน นะโผล่ไปตรงไหนตรงไหนมีอะไรอะไรมาอะไรไป อะไรหายไปอะไรเกิดขึ้น ส่งออกไปทางไหนนะ รับอะไรเข้ามา อะไรหายไป นะ เราก็ดูคอยสังเกตอยู่ในจิตนี่แหละ ไม่ต้องไปสังเกตที่ไหน สังเกตดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆ บางทีเราก็นึกว่ามันโผล่ขึ้นมา มันโผล่ขึ้นมาแต่จริงๆจิตเราไปรับรู้ ตอนนี้ ถ้าเราเนี่ยเห็นโทษของวิตกวิจาร ว่าวิตกวิจารเนี่ยมันก็เป็นของเกิดดับอีก เราก็ทิ้งมัน ไม่สนใจ ถ้าเราทิ้งวิตกวิจารได้เนี่ย พระองค์ก็บอกว่าเราจะเข้าสู่ทุติยฌานฌานที่สอง ภิกขุเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุฌานที่สองอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ทำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียวไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เธอประพรมกายนี้ให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบ ด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ เมื่อกี้จะเป็นเกิดแต่วิเวกนะ อันนี้จะเกิดแต่สมาธิ ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี พระองค์เปรียบเหมือนอะไรพระองค์บอกว่ามหาราชะเปรียบเหมือนห้วงน้ำอันลึกมีน้ำอันพุ่ง ไม่มีปากทางน้ำเข้าทางทิศตะวันออก ทิศใต้ ตะวันตก และทิศเหนือ และฝนก็ไม่ตก เพิ่มน้ำให้แก่ห้วงน้ำนั้นตลอด กาลโดยกาล ท่อน้ำเย็นพุ่งขึ้นจากห้วงน้ำ ประพรมทำให้ชุ่มถูกต้องห้วงน้ำนั้นเอง ส่วนไหนๆของห้วงน้ำนั้น ที่น้ำเย็น ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ข้อนี้เป็นฉันใดมหาราชะ ภิกขุประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบ เต็มรอบ ด้วยปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิ ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอที่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ฌานนั้นเหมือนกัน นี่เป็นฌานที่สอง ทุติยฌาน อันนี้จะมีแต่ปิติสุขอันเกิดแต่สมาธิ พระองค์ก็อุปมาเหมือน นะธารน้ำเย็นเนี่ยนะ พุ่งขึ้นจากห้วงน้ำแล้วทำให้ห้วงน้ำที่มัน เหลือน้ำอีกไม่มากเนี่ย ไม่ใช่เหลือน้ำอีกไม่มากก็คือ มัน น้ำเนี่ยมันไม่ได้ไหลเข้าไหลออกมามันปิดหมดนะฝนไม่ได้ตกแล้วเป็นน้ำ นะที่นิ่ง นะ ห้วงน้ำอันลึกมีน้ำอันพุ่ง นะ ไม่มีปากทางน้ำเข้าทางทิศตะวันออกใต้ตะวันตกทิศเหนือ เราสังเกตนะอันนี้พระองค์ก็จะตรัสทิศเนี่ยวนนะ จากตะวันออก ไปใต้ ไปตะวันตกไปทิศเหนือ ฝนก็ไม่ได้ตกนะ เพิ่มน้ำให้แก่ห้วงน้ำนั้น ตลอดกาลโดยกาล แล้วก็มีท่อน้ำเย็นหรือธารน้ำเย็นเนี่ยพุ่งขึ้นจากห้วงน้ำ ดังนั้นในห้วงน้ำ ลึกที่นิ่งสนิทอยู่เนี่ยมันก็จะเย็น นะไปทั้งห้วงน้ำ ค่อยๆเย็น นี่เป็นการเย็นจากในภายในละ โยมสังเกตดูว่าในกรณีของ ปิติอันเกิดจากปฐมฌานกับ อาการของทุติยฌาน ที่มีปิติสุขอันเกิดจากสมาธิพระองค์ตรัส ไม่เหมือนกัน แล้วไม่ได้อธิบายอาการว่าเป็นยังไงแต่ใช้อุปมาแทน อุปมาปฐมฌานก็เหมือน ประพรมด้วย เครื่องอาบ ที่พรมน้ำหมักไว้ นะ ก้อนผงสำหรับถูตัว พอโดนน้ำเนี่ยมันก็ชุ่มนะเชื่อมกันเป็นยาง แล้วก็พอจะอาบน้ำก็เอามาปะพรมกายเนี่ยนะ ให้ชุ่มให้ทั่วเนี่ย ลักษณะของปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวก ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ของฌานที่สองนั้น ไม่มีวิตกวิจารแล้ว แต่มีปิติและสุขอยู่ แต่เป็นปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิ ถ้าปฐมฌานเป็นปิติ และสุขอันเกิดจากวิเวก มุมต่างกันนิดนึง พอเกิดแต่สมาธิพระองค์ก็ปรับอุปมาเป็น ห่วงน้ำที่มีธารน้ำเย็นเนี่ยไหลเข้ามาหล่อเลี้ยง น้ำทั้งหมดในธารน้ำนั้นในบ่อนั้นก็จะเย็นฉ่ำไปหมดเลยข้อนี้เป็นฉันใดมหาราชะภิกขุประพรมกายนี้ให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบ ด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอที่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิ ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีฉันนั้นเหมือนกัน ทีนี้มาดูฌานที่สาม อันนี้แค่เรารู้ลมหายใจนะรู้ลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าไปเองของมัน ฌานที่หนึ่งที่สองที่สาม หน้าที่ของเราคือโกรธใครโมโหใครดีใจเสียใจนี่ทิ้งหมด นะ การพยาบาทเบียดเบียนทิ้งหมด แล้วก็พอใจอยู่กับลมหายใจเข้าออก จะหลุดไปคิดก็ให้คิดใคร่ควรทำเลย อสุภะพิจารณาโดยความเป็นธาตุเป็นอายตนะเป็นปฏิจจสมุปบาท ให้เข้าใจแล้วให้เกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น มหาราชข้ออื่นยังมีอีกเพราะ ความจางคลายดับไปแห่งปิติ เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุข ด้วยนามกายจึงบรรลุฌานที่สาม ปิติจางคลายไป เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกาย นี้บรรลุฌานที่สามดูต่อมานะ เพราะความจางคลายไปแห่งปิติเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายจึงบรรลุฌานที่สามอันเป็นฌานที่อริยะ กล่าวว่าผู้ได้บรรลุฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขดังนี้ เธอประพรมกายนี้ให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยสุขหาปิติมิได้ ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัว ที่สุขหาปิติมิได้ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี นั้นสุขที่ปราศจากปิติไม่ถูกต้อง กายเนี่ยไม่มี ถูกต้องหมด อาการของการ ถูกต้องด้วยสุขอันหาปิติมิได้เนี่ยเป็นอย่างไรพระองค์บอกว่ามหาราชะเปรียบเหมือนในหนองบัวอุบลหนองบัวปทุมหนองบัวบุญทริก มีดอกอุบลดอกปทุมดอกบุญทริกบางเหล่าที่เกิดอยู่ในน้ำเจริญในน้ำยังขึ้นไม่พ้นน้ำ จมอยู่ภายใต้ อันน้ำเลี้ยงไว้ ดอกบัวเหล่านั้นจะถูกน้ำเย็นแช่ชุ่ม ถูกต้อง ตั้งแต่ยอดตลอดราก ส่วนไหนๆของดอกบัวเหล่านั้น ทั่วทั้งดอก ที่น้ำเย็นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ข้อนี้เป็นฉันใดมหาราชะ ภิกขุประพรมกายนี้ให้ ชุ่มทั่วชุ่มรอบ เต็มรอบด้วยสุขหาปิติมิได้ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอ ที่สุขหาปิติมิได้ไม่ถูกต้องแล้ว มิได้มีฉะนั้นเหมือนกันอันนี้เป็นอุปมาของฌานที่สามตติยฌาน ดอกบัวต่างๆที่ ชุ่มแช่อยู่ในน้ำตลอดตั้งแต่รากยันปลายดอกเนี่ย ส่วนไหนที่ไม่ถูกต้อง ห้วงน้ำเย็นแล้วเนี่ยไม่มี ข้ออื่นอีก อันนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายของ จัตตาโรชานังฌานทั้งสี่ องค์บอกว่ามหาราชาข้ออื่นยังมีอีกเพราะภิกขุละ สุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อนจึงบรรลุ จตุตฌาน อันไม่ทุกข์ไม่สุขมีแต่ ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ เธอนั้น นั่งแผ่ไปตลอดกาลนี้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ผ่องใส ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัว ที่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี มหาราชะเปรียบเหมือนชายคนหนึ่งนั่งคลุมตัวด้วยผ้าขาวตลอดศีรษะ ส่วนไหนๆในกายเธอ ทั่วทั้งตัว ที่ผ้าขาวไม่ถูกต้องแล้ว มิได้มี ข้อนี้เป็นฉันนั้น มหาราชะ ภิกขุนั่งแผ่ใจอันบริสุทธิ์ ผ่องใส ไปตลอดกายนี้ ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอ ทั่วทั้งตัวที่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีฉะนั้นเหมือนกัน ดังนั้นถ้าโยมทำได้ถึง จตุตฌานฌานที่สี่ นี่ก็ถือว่ามีกำลังอินทรีย์ที่มาก ซึ่งอุปมาที่สี่จะเปรียบเหมือน ชายนั่งคลุมด้วย ผ้าขาวตลอดศีรษะ อันนี้ก็เป็นสัมมาสมาธิ ในอริยมรรคมีองค์8
สิกขาสาม ภิกขุทั้งหลายสิกขาสามนี้สิกขาสามเป็นอย่างไร คืออธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลายก็อธิศีลสิกขาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมแล้วด้วยการสำรวมในปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจร เห็นภัยในโทษมีประมาณเล็กน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าอธิศีลสิกขา ภิกขุทั้งหลายก็อธิจิตตสิกขาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม บรรลุปฐมฌาน มีวิตกวิจารมีปีติและสุข อันเกิดแต่วิเวกอยู่ บรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกวิจารเพราะวิตกวิจารสงบไป มีปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิอยู่ เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยกาย เพราะปิติสิ้นไป บรรลุตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข ดังนี้ บรรลุจตุตฌาน อันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขา เป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าอธิจิตตสิกขา ภิกขุทั้งหลายก็อธิปัญญาสิกขาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าอธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลสิกขาสาม